สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาแสดงวิธีการรักษาปลาป่วยให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้ปลามีลักษณะ หางลีบนะครับ ดูกระโดงชายน้ำนะครับ หางลีบนะครับ ไม่ใช่หางตก อันนี้ตัวนี้ผมฟอร์มไว้ในถังฟอร์มนะครับ ถัง 20 ลิตร แล้ว จ้วงขึ้นมาดูก็เจอปลาหางลีบก็ เดี๋ยวมาแสดงวิธีการรักษาให้ดูครับ อันนี้ใช้ยา ตัวนี้ครับลิตรโปรโตซัวนะครับ หยดเดียวน้ำ1ลิตร ครับ ส่วนขวดนี้ก็ขวด 1.5 เราก็ใส่น้ำกะๆเอาประมาณ 1 ลิตรนะครับ วันเดียวเห็นผลครับ ผมลองมาหลายตัวแล้ว เฉพาะหางลีบนะครับ หางตกไม่หายครับ นะครับ ใส่แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ มาดูผล ถึงนี่ หายชัวร์ หางลีบอย่างนี้ นี่ครับเพื่อนๆ หางกลางแล้วกระโดงกลางชะน้ำกลาง วันเดียวเห็นผลครับยาตัวนี้แนะนำครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีโอกาสเดี๋ยวผมทำคลิปดีๆให้ดูใหม่ ขอบคุณครับ